เราจะเห็นว่าจำนวนประชากร คนไทยลดลงแล้วในอีก 15-16 ปีข้างหน้าเนี่ย จะไปอยู่ที่ประมาณสัก 63 ล้านคน ผมว่าตัวเลขของประชากรเนี่ย นะครับในวันนี้เนี่ย ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันจะอาจจะเป็นตัวเลขที่ทุกคนพอรู้แหละว่าประชากรเราจะเริ่มลดลง นะฮะแต่จะลดลงเร็วแค่ไหน นะครับแล้วกลุ่มไหนลดลงมากน้อยยังไงเนี่ย อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันแล้วผมอาจจะขออนุญาตชวนดูประเด็นนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับคืออาจจะขออนุญาตเอาภาพขึ้นมาคืออย่างรูปที่เราโชว์อยู่เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะว่า สาเหตุหลักๆที่เวลาเรา ดูจำนวนประชากรมันลดลงเนี่ยก็คือจำนวนเด็กที่เกิดเนี่ยมันน้อยกว่าเรียกว่ามาแทนไม่ทันกับคนที่เสียชีวิตไปตัวเลขจำนวนเด็กเกิดใหม่ในบ้านเราเนี่ยจริงๆก็ลดลงมาตั้งแต่สมัยช่วงปี 2555 54 แล้วนะครับลดลงมาอย่างรวดเร็ว นะครับจนกระทั่งช่วงโควิดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเป็นปีที่ตัวเลขเราเนี่ย นะเด็กเกิดใหม่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 500,000 คนแต่ว่าเทรนด์เนี่ยยังลดลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งพอจำนวนการเกิดมันลดลงแบบนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ อัตราการเจริญพันธุ์รวมคือถามว่าตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับการทำประมาณการของนักเศรษฐศาสตร์หรือว่านักประชากรเวลาเขาจะดูตัวเลขอนาคตไกลๆกับจำนวนประชากรเขาจะดูอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็คือดูตัวเลขอัตราการเจริญพันธุ์รวมยอดเรียกว่า total fertility rate หรือว่า TFR ง่ายๆเลยก็คือว่าผู้หญิงโดยเฉลี่ย1คนเนี่ยจะมีลูกกี่คน ถ้ามีลูก2คนนะครับสมมุติว่าตัวแปรอื่นมันคงที่นะพูดเป็นนักเศรษฐศาสตร์เลยก็คือว่าตัวแปรอื่นคงที่ตัวแปรอื่นเช่นอะไรเช่นเรื่องของอัตราการตายนะครับอายุ
ค่ะ
เฉลี่ย life expectancy เนี่ยคงที่นะครับอัตราการย้ายถิ่นเข้าออกประเทศไทยคงที่เนี่ย อัตราการเจริญพันธุ์รวมเนี่ยจะเป็น key assumption แล้วถ้ามันเท่ากับ2มันก็หมายความว่า พ่อแม่เสียชีวิตไป นะครับแล้วลูกก็มาแทนที่พอดี แต่ทีนี้ถ้าเราดูในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลข TFR เนี่ย ในบ้านเราเนี่ย มันต่ำกว่า2มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคือถ้าผม จำไม่ผิดเนี่ยข้อมูลของธนาคารโลกจะบอกว่า TFR ในบ้านเราเนี่ยต่ำกว่า2ตั้งแต่ปี 2536 แต่อาจจะมีคำถามว่าเอ้ยตั้งแต่ปี 2536 แล้วทำไมปี 2536 มาประชากรไทยยังเพิ่มยังไม่ลดลงนะครับทั้งที่ TFR ต่ำกว่า2แล้ว เหตุผลหลักๆก็เพราะว่า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับ อัตราการตายในบ้านเราเนี่ยลดลงเรื่องของอายุเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยสูงขึ้น นะครับจากประมาณสัก71มาเป็น79เกือบ80ในปี2565แต่อ่ะย้อนกลับมาดูรูปนี้ก็คือว่า ตัวเลข TFR ในบ้านเราในช่วงหลังเนี่ย มันลดต่ำลง นะครับจากเคยอยู่ที่ประมาณสัก 1.4 นะครับ 1.3 นะครับมา 1.2 ล่าสุดในปี 2565 เนี่ยอยู่ที่ 1.08 ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆนะครับแม้กระทั่งคือเอเชียก็เป็นทวีปที่ค่อนข้างอัตราการเจริญพันธุ์รวมค่อนข้างต่ำอยู่แล้วแต่เราก็เป็น top นะครับ น่าจะติด top 5 ของประเทศที่มี TFR ต่ำที่สุดทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่าอ่ะ เมื่อกี้เราดูแล้วว่า TFR ล่าสุดที่อยู่ที่ 1.08 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ว TFR ที่หน่วยงานรัฐกำลังใช้อยู่เนี่ยที่บอกเราเรื่องของตัวเลขประชากรในอนาคตเนี่ย เขากำลังใช้ตัวเลข TFR ที่เท่าไหร่เป็น assumption ในการประมาณการจำนวนประชากร นะครับคือต้องเรียนว่าในบ้านเราเนี่ยหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบเรื่องนี้คือ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับซึ่ง สภาผมขอเรียกสั้นๆว่าสภาพัฒน์นะครับสภาพัฒน์ก็จะออกประมาณการเลขนี้นะครับทุกประมาณ 5-6 ปี
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยออกมาเมื่อปี 2562 นะครับเร็วๆนี้ก็คงจะมีการออกเลขใหม่มาแต่ด้วยข้อจำกัดของสภาพัฒน์นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ออกเลขพวกนี้ได้บ่อย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะคือ ไม่ได้บอกว่าใครทำผิดทำถูก นะครับแต่ตอนนี้กำลังชวนคิดว่าเฮ้ยเวลาที่มันมีตัวเลขเปลี่ยนสำคัญเนี่ย การที่จะช่วยกันส่องไฟออกไปดูนะครับ ว่าเลขประชากรโดยรวมเนี่ยนะครับในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวได้ นะ อ่ะทีนี้กลับมาดูนะครับว่า
ค่ะ
assumption ของสภาพัฒน์ที่ทำให้ปี 62 เนี่ยนะครับเขาจะใช้เลข TFR เนี่ยอยู่ประมาณช่วง 1.2 ถึง 1.5 นะครับ ซึ่งเขาจะทำเป็นข้อสมมุติฐาน 3 แบบด้วยกันนะครับก็เรียกว่าเป็น scenario 3 scenario ด้วยกันครับซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับเหมาะสมแล้วเพราะว่าตัวเลขพวกนี้มันมองไกลนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับ assumption ว่าเราจะให้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำเป็น scenario มาให้ดูเป็น scenario analysis นะครับ แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อปี 62 เนี่ยตัวเลข TFR มันอาจจะยังไม่ได้ต่ำมากแต่วันนี้ปีข้อมูลล่าสุดปี
ค่ะ
65 เนี่ย TFR มันหล่นมาอยู่ที่ 1.08 นะครับ total fertility rate เนี่ยหล่นมาที่ 1.08 เพราะฉะนั้นจำนวนประชากรที่เราเคยใช้ assumption เดิมไว้เนี่ย มันไม่น่าจะใช่แล้ว
อืมค่ะ
นะฮะ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ตามรูปนี้ครับ ก็คือว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวเลขประมาณการจำนวนประชากรที่ทางสภาพัฒน์ทำไว้ นะครับเราเอาตัวเลขจาก assumption ที่2ที่เขาทำไว้ในจากสไลด์ที่แล้ว นะครับ
ค่ะ
แล้วเราลองใช้แบบจำลองคล้ายๆกันแต่เปลี่ยน assumption ของอัตราการเจริญพันธุ์รวมหรือว่าตัว TFR เนี่ย มาเป็นที่ 1.08 ซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุด นะครับแล้วให้มันอยู่ที่ 1.08 ไปเรื่อยๆนะครับจำนวนประชากรเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีส้มถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับประเด็นหลักๆอยู่2ประเด็นนะครับสำหรับตัวเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีส้มก็คือ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยบอกว่าเลขประชากรรวมในบ้านเราเนี่ยจะเริ่มลดลงเนี่ยช่วงหลังปี 2570 เป็นต้นไปแล้วก็ จะไปอีก 15-16 ปีข้างหน้าเนี่ยจะไปอยู่ประมาณสัก 65.5 ล้านคน แต่ถ้าเราใช้ TFR ที่ 1.08 เลขล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนประชากร คนไทยลดลงแล้ว นะครับตั้งแต่ปี 65 เลย
ค่ะค่อยๆลดมาเรื่อยๆเลย
นะ ค่อยๆลดมาแล้วก็ในอีก 15-16 ปีข้างหน้าเนี่ย จะไปอยู่ที่ประมาณสัก 63 ล้านคนนะครับ 62-63 ล้านคน
ค่ะ
นะครับส่วนต่างตรงนี้นะครับจาก 65.5 นะครับ กับ 63.63 เนี่ยนะครับ มันต่างกันประมาณ 2.5 ล้านคน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคำถามก็คือ2.5 ล้านคนนี่มันเยอะแค่ไหนนะครับ 2.5 ล้านคนก็ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรรายจังหวัด นะครับก็จะประมาณจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช
อืม
เกือบทั้งจังหวัดนะครับปี 65 เนี่ย จำนวนประชากรในโคราชเนี่ยโทษทีฮะ 2.6 ล้านคน นะครับ <coughs> ส่วนต่างตรงนี้ 2.5 ล้านคนก็ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า <coughs> โคราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชากรเยอะที่สุดเป็นอันดับ2ในประเทศรองจากแค่กรุงเทพ นั่นหมายความว่าเรากำลังพูดถึงส่วนต่างของการหายไปของคนในหนึ่งจังหวัดใหญ่ นะมีคำถามต่อไปว่าเอ้ยแล้วคนที่มัน
คือ
ครับ
ถ้ามองด้วยปริมาณตัวเลขถ้าเทียบกันระหว่าง60 65.5 กับ63เนี่ยอาจจะดูต่างกันไม่มาก
ครับ
ถ้ามองในภาพตัวเลขอาจจะดูยังไม่น่ากังวลแต่ถ้าภาพกว้างเรามองกันเป็น1จังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของรองจากกรุงเทพเนี่ยค่ะอันนี้ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขที่น่ากังวลเลยทีเดียว
น่ากังวลแบบที่ต้องปรับตัวนะครับ
ค่ะ
คือผมอยากจะพยายามช่วยกันฉุดความคิดขึ้นมาว่ามันเป็น ความต่างที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับอยากให้คนในสังคมเนี่ยเห็นว่า เวลามันเกิดอะไรแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดในช่วงสั้นเนาะเรามองเลข 15-16 ปีข้างหน้าเนี่ย แต่ว่า มันเยอะ มันใหญ่นะครับแต่ด้วยระยะเวลาอีก 15-16 ปีเนี่ยเรายังมีเวลาปรับตัว นะครับแต่การปรับตัวเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยงั้นเรามีลูกมากขึ้น นะครับมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆรัฐบาลเขาพยายามทำมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถูกไหมครับคนก็แต่งงานน้อยลงแต่งงานช้าลงมีลูกน้อยลง อย่างที่เราคุยกันตอนต้นรายการนะครับ แต่มันมีเรื่องอื่นนะครับที่อาจจะต้องพิจารณา นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้น นะครับทรัพยากรที่เราจะเอาไปลงทุนทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ จำนวนคนน่ะเราต้องเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าดูรูปขวามือเนี่ยก็จะเห็นว่า
ค่ะ
กลุ่มอายุหลักๆที่ หายไปที่ลดลงไปเยอะๆเนี่ยมันคือกลุ่มคนอายุประมาณ0ถึง14ปีพูดง่ายๆว่าต่ำกว่า14ปีต่ำกว่า 15ปี
ค่ะ
นะครับกลุ่มต่ำกว่า15ปีเนี่ย2 scenario เนี่ยต่างกันประมาณ 1.9 ล้านคน 1.9 ล้านคนอย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการนะครับว่าเวลาที่นักเรียนหายไปเยอะขนาดนี้ นะครับ เรื่องของจำนวนสถานศึกษาในอนาคตนะครับเรื่องของจำนวนครูในอนาคต นะครับเรื่องของงบประมาณอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ เด็กเนี่ย นะครับ เราต้องมาคุยกัน ผมไม่ได้บอกว่ามันต้องลด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องคุยกันเฮ้ยด้วยจำนวนเด็กที่น้อยลงด้วยจำนวนประชากร ที่น้อยลงกำลังแรงงานที่น้อยลงเนี่ย เราต้องเพิ่มอะไรในเมื่อเราสู้เรื่องปริมาณไม่ได้ เราต้องสู้เรื่องคุณภาพ ใช่ไหมนะครับเราสู้เรื่องคุณภาพเราจะสู้ยังไงนะครับกับประเทศอื่นๆกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาอาจจะยังมีเรื่องของ
ค่ะ
dividend ทางด้าน population อยู่นะครับยังมีเรื่องของ ประชากรที่ยังเพิ่มขึ้นยังมีเรื่องของ การ ที่ เป็นวัยแข็งแรงอยู่สูงวัยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าโจทย์พวกนี้อยากให้คุยกันมากๆนะครับแล้วก็ จริงๆเราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับว่าวิธีแก้ไขคืออะไรยังไงนะครับคือถ้าผม คุยกันแบบทั่วๆไปเนี่ยนะครับเราก็คงพูดกันแบบที่เราได้ยินกันมาตลอดอ่ะโอ้เราก็ต้องเพิ่ม เรื่องของ productivity เราก็ต้องลงทุนเพิ่มถูกไหมฮะ
เพิ่มประชากร
มันก็เหมือนกัน <laughs> ก็คือมันก็พูดกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมว่าจริงๆบ้านเราเนี่ย โอ้พูดเรื่อง productivity กับ investment มา ไม่น่าจะน้อยกว่า 10-15 ปีนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราอาจจะขาดเรื่อง execution นะครับการลงมือทำจริงๆ นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่อ่ะตอนนี้ทุกคนพูดกันมากแล้วล่ะพูดกันถึงกันมากขึ้นว่าเฮ้ยมันต้องลงมือทำเนี่ยมันจะทำยังไงนะฮะอันนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ต้องคุยกัน